เฮ้ย เจอแล้ว
ของเล่นตระกูลมาสไรเดอร์
อุปกรณ์แปลงร่างต่างๆของอุลตร้าแมน
ของสะสมในขบวนการซูเปอร์เซนไต
อีไตอีไตอีไตเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ยังไง
ยังไงอะ
ยังไง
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 ก็สั่งซื้อสิ ที่ร้าน Toy Forever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอด การลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย
天の道を傘を忘れて歩く彼女。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today Ranking R R
Ranking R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  ฮิฮิ
ว่างๆนี่จับคุณมอสไปตรวจฉี่หรือไปทำอะไรก็ได้นะ
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานแล้วก็เละเทะตุ้มเป๊ะยิ่งกว่าเดิม
กับ10 อันดับความเท่ของหุ่นยนต์เฮนไต
เซนไตฮะ
ครับ
เฮนไตนั่นมันการ์ตูนโป๊แล้ว อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
ไป
อันดับที่ 10 ของเราฮะก็คือเทอร์โบโรโบของขบวนการเทอร์โบเรนเจอร์นั่นเองนะครับผม
บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการรวมร่างระหว่าง GT ทัชจิ๊บบักกี้และเวกอน แล้วเขาเนี่ยวิ่งมาไง
อ่ะฮะ
ประกอบร่างไงวะ
ประกอบร่างโดยการสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเท้าสีชมพูเป็นขาสีดำเป็นลำตัวและแขนฮะส่วนหัวแล้วก็หน้าอกเนี่ยจะเป็นสีแดงนั่นเอง
อาวุธนี่คือดาบความเร็วสูง
ครับผม
คือฟาดเข้าไปนี่คือสารนี่คือตายห่าเลย
ใช่แล้วตาของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบปิดไงแล้วพอจะใช้ถ้าไม่ตายจะเห็นดวงตาวิดออกมาเลยแล้วเขาก็จะเลื่อนใช้เท้าที่เป็นร้อยไหมเลื่อนแล้วก็ฟันโอ้โห
โอ้โห
โคตรเท่อันดับที่ 9 นะฮะก็คือหุ่นยนต์จูโอคิงของขบวนการสัตว์ป่าจูโอเจอร์นั่นเองครับผม
บอกกันได้ว่าจูโอคิงเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่แปลกและแหวกแนวมากซึ่งไอหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการรวมร่างระหว่างจูโอบิลทั้ง3อัน
ครับผม
โดยมีคิวอีเกอร์เนี่ยเป็นแกนกลาง
อ่ะฮะ
แล้วประกอบร่างไง
ครับผม
ลักษณะคล้ายๆกับเป็นหุ่นกระป๋องมันเท่มากมีดาบด้วยแล้วก็ดาบเนี่ยมาฟันคือผู้หญิงท้องมาหลายรายแล้ว
โอ้โห ลามาจนได้มุกหวาดเสียวติดเลทเนี่ย ต้องเล่นให้ได้
เออ
เขานี่เกลียดขี้หน้ากันไปหมดแล้ว ก็ถือว่าสวยงามอีกตัวหนึ่งแล้วกันสำหรับจูโอคิงตัวนี้ต่อมาครับผมก็คือเกคิโทจาจากขบวนการมัดสรรพศักดิ์เกคิเรนเจอร์นั่นเอง
บอกได้ว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่เท่มากและพลิ้วไหวมาก
ครับผม โอ้โห
เพราะหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเกิดจากการรวมร่างระหว่างเสือทั้ง3ตัว
ครับผม
ประกอบไปด้วยเกคิไทเกอร์หรือว่าสีแดงเกคิชีต้าสีเหลืองและเกคิจากัวสีน้ำเงิน
ครับผม ครับผม ครับผม
และไอเกคิเหลืองกับเกคิน้ำเงินเนี่ยมันเป็นขาไงทั้งสองข้าง
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
และไอเกคิแดงเนี่ยเสือตัวใหญ่มากแล้วก็ประกอบร่างเลยเป็นเกคิโทจา
ครับผม
บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่เท่มาก
โดยมันจะมีลักษณะลำตัวสีแดงและแขนหัวด้วย มันดูโฉบเฉี่ยวและแข็งแกร่งมาก
ถ้าไม่ตายคือหมัดตะปบตะปบตะคุย
ตะกวาดตะกามตะกุย
ภาษาอะไรมึงวะ
ไม่รู้ว่าลิ้นพันกันหมดแล้วอันดับที่7ของเราฮะก็คือหุ่นยนต์ไดเรนโอของขบวนการ5พลังดวงดาวไดเรนเจอร์
บอกเลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่เท่มากๆ
ครับผม
เป็นการรวมร่างระหว่างริวเซโอเซชิชิ
ครับผม
เซทามะเซคิรินและเซโฮโอ
โอเคโดยร่างนี้เนี่ยมังกรริวเซลจะกลายเป็นหุ่นยนต์ก่อนแล้วก็จะมาประกอบเกราะของทั้ง4ตัวที่เหลือ
กลายเป็นเทพไดเรนโอ
ครับผม
แล้วก็มีดาบด้วยเอาดาบนี้ชักขึ้นมานะ
อ่ะฮะ แล้วยังไงฮะ
แล้วก็เอาสอดกลับที่เดิม
โดยหุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนต้นแบบมาจากชุดเกราะราชวงศ์จีนไปมาก็เหมือนกับชุดเกราะของจักรวรรดิจีนแล้วกันนะฮะถือว่าเท่แล้วก็สง่าราศีมากๆเลยอันดับที่6ของเรานะฮะ
โอ้โห ครับผม
ก็คือเดกะเรนเจอร์โรโบของเรานั่นเองจากขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์นั่นเองฮะ
บอกเลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ประจำสาขาโลกมันจะมียานพาหนะทั้งหมด5ลำมาประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้
ครับผม
เช่นรถทั้ง4คันแล้วก็มีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งประกอบร่างเป็นเดกาเรนเจอร์โรโบ
ครับผม ครับผม
เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
ตรงหน้าอกเขาเนี่ยจะมีไฟด้วยวิ่งวิ่งวิ่งไปตรงแขนด้วยตรงขาด้วยโอ้โห
แล้วมีดาบด้วยนะ
ครับผม
มีปืนด้วยตอนจบเนี่ยตอนที่เขาชนะสัตว์ประหลาดได้เนี่ยเขาชอบควงปืนวะ
ใช่ฮะ อ่ะ เพราะว่ามันเท่มากแล้วมันจะเก็บตรงต้นขาด้วย
แล้วเขาก็ชอบชูนิ้วโป้ง
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์และสไตล์ของหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะ
อ๋อ
และน่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่หลายคนน่าจะชื่นชอบแล้วก็น่าจะตามหาพอสมควรสำหรับคนเก็บหุ่นยนต์ด้วย
สวย งาม
งามฮะมาอันดับที่5ของเรานะฮะ
ครับผม
ก็คืออาบะเรนโอจากขบวนการบาคูริวไดโนเสาร์อาบะเรนเจอร์นั่นเองฮะ
เกิดจากการรวมร่างระหว่างไทแลนโนซอรัส
ครับผม
ไทเซราทอปแล้วก็พาเทราดอน
ครับผม
ไทแลนโนซอรัสเนี่ย
ครับผม
มันมีหางเป็นสว่านด้วยประกอบร่างกับไทเซราทอปแขนข้างขวา
ใช่ ครับผม
และส่วนไอ้พาเทราดอนเนี่ยกลายเป็นหัวซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกและตัวเดียวที่มีแขนเป็นสว่านท่าไม้ตายของเขานี่คือท่าควงสว่านสายฟ้าแลบบอกเลยว่าโหดร้ายมาก
ครับผม
และไอ้มือไอ้ควงสว่านเนี่ยสามารถเอาออกมาเป็นมือได้ด้วยโอ้โหว่าล้ำมาก
แล้วก็หลายคนก็อาจจะชื่นชอบด้วยเพราะว่าตรงหน้าอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าของไทโรโนซอรัสด้วย จะดูเท่และดูขลังมาก
ขลังนานไหม
ขลังนานนะเพราะคุณมอสนี่ติดหลายคดีฮะครับผม
แล้วทำไมกุญแจไม่โดนลงมา
เพราะคุณแจ๊สเนี่ยมีเส้นสายที่ดีอันดับที่4ของเรานะฮะ
ครับผม
ก็คือหุ่นยนต์โอบล็อกเกอร์จากขบวนการพลังมหัศจรรย์โอเรนเจอร์
เป็นหุ่นตัวที่3ของโอเรนเจอร์
ครับผม
บอกแล้วว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ผมเนี่ยชอบมาก
แล้วคุณมอสเนี่ยมีเก็บไว้นานแล้วด้วย
มันทั้งหมดมี5ตัวไง
ครับผม
ไอมีรูปดาวบ้างสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สามเหลี่ยมแล้วมาลุมสัตว์ประหลาด
ครับผม ฮะ
ตัวก็เท่ากับสัตว์ประหลาดเลย
ครับผม
แล้วพอมารวมร่างกันทำไมมันตัวเท่าสัตว์ประหลาดเหมือนเดิมวะ
เพราะว่ามันหดเข้ามาไง มันแบบเก็บขาเก็บแขนเป็นคุณมอส
<laughs> ซึ่งอาวุธเนี่ยคือทวินบ็อกเคนคือเอาดาบเนี่ยเอาดาบขึ้นมานะเอาดาบขึ้นมาเนี่ยเป็นกากบาทอย่างนี้นะแล้วก็ดาบเนี่ยมาฟาด
อ่ะฮะ ครับผม โอ้โห
แล้วใส่กุญแจมือด้วยโอ้โห
โอ้โห อันนั้นฟาดแล้วฟันผิดอันหรือเปล่า ที่คุณมอสชอบโดนบ่อยๆนะฮะโดนรวบบ่อยๆนะฮะก็อย่าลืมฮะเร็วๆนี้อาจจะมีรีวิวโอเวอร์เกอร์ด้วยก็ได้อันดับที่3ของเราฮะก็คือกาโอคิงจากขบวนการสรรพศักดิ์กาโอเรนเจอร์นั่นเองฮะ
บอกเลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเด็กเส้นของคุณแจ๊ดด้วย
ครับผมแล้วก็ทุกคนน่าจะชื่นชอบด้วยเพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในยุคปี 2001 ไงเด็กยุคปี 2000 เนี่ยจะรู้จักกาโอเรนเจอร์เป็นอย่างดี
ซึ่งเนื้อเรื่องก็เข้มข้นแล้วหุ่นยนต์ก็เท่แล้ว
ครับผม อ่ะฮะ
อะไรมันก็เท่ไปหมดอะ
จนทำให้กาโอคิงเนี่ยน่าจะเป็นที่จับจ้องและตามหาด้วยถ้าเกิดใครมีกาโอคิงราคาดีๆสวยครบเนี่ยทักมาคุณมอสได้ฮะคุณมอสพร้อมเก็บเสมอ
คุณมอสพร้อมที่จะขอ
ขอฟรีได้ไหมอะไรเงี้ย
<laughs> อาวุธเขานี่คือดาบฟินเบด
ครับผม
คือเอาดาบขึ้นมานะ
แล้วยังไงต่อ
เอาดาบขึ้นมาแล้วฟาดฟาดแล้วก็มีโซ่ด้วยโซ่แทรกกุญแจมือ
โอ้ โห อันนั้นมันผิดอันแล้วฮะคนบ้าอะไรพกแส้ไว้ที่บ้าน วิปริตมาคุณมอส มาถึงอันที่2กันแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็คือมาจิคิงนั่นเองของขบวนการจอมเวทมาจิเรนเจอร์
ขึ้นชื่อว่ามาจิครีน
มาจิคลีนเนี่ยมันน้ำยาล้างห้องน้ำแล้ว
เป็นหุ่นยนต์เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์มีนกฟีนิกซ์การูด้า
ครับผม
เมนเมิร์ดแฟรี่แล้วก็เทารัสฟีนิกซ์เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์อยู่แล้วไงและไอ้พวกการูด้าเมมเมิร์ดแฟรี่แล้วก็เทารัสเนี่ยประกอบร่างกายเป็นมังกรได้มีปีกด้วย
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็ให้ฟีนิกซ์เนี่ยมาขี่หลัง
ใช่เพราะว่าน้องเล็กสุดประกอบร่างกันไปเนี่ยคล้ายกับพวกแม่มดพอสมควรเลย
ผมชอบมากตอนประกอบร่างแล้วก็มีการดึงหมวกด้วยโอ้ยแล้วมีปีกด้วย
เนี่ยแหละมันคือสไตล์ของจอมเวทอย่างแท้จริงเลย
ปีกบินได้ไหม
ปีกบินได้ฮะแต่คุณมอสก็บินได้เพราะว่าคุณมอสเนี่ยเสพติดอะไรบางอย่างมานมนาน
อ๋อ แจนี่ก็เสพเหมือนกันติดกาวประจำเลยพิกัดวิเศษสุข
เขารู้พิกัดตั้งแต่ส่งเสื้อให้แล้ว เอาพิกัดบ้านกูไปหา
เอาแก๊สน้ำตามาด้วยรถถังเนี่ยยังเอากุญแจไม่อยู่
นี่คุณแจ๊สหรือจอห์นวิกฮะ <laughs> พูดไปเรื่อยแล้ว
มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วอ่ะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตัวไหนเป็นร่างอะไร
ก็คือไดจูจินนั่นเองฮะหุ่นยนต์สุดเทพของขบวนการจูเรนเจอร์นั่นเองฮะ
บอกเลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นตำนาน
ครับผม
ตำนานอย่างแท้จริง
และตอนนี้ก็ยังหาซื้อไม่ได้เลย
เพราะมันขลังมากไงแล้วก็มีราคาแพงด้วย
ครับผม ครับผม
สำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมารีเมคหลายรอบมาก
ใช่ฮะ
เป็นธีมไดโนเสาร์ไงเป็นการรวมร่างระหว่างไดโนเสาร์ทั้ง5ตัว
อ่ะฮะ มีใครบ้างฮะ
เทราโนซอรัสไทรเซราทอปจูแมมมอสเซลบ้าไทเกอร์พูเทราโนดอนซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะประกอบร่างเป็นไดโนแทงค์มาก่อน
ครับผม ครับผม
ซึ่งไอไดโนแทงค์เนี่ยมันสามารถวิ่งได้ไง
ครับผม
วิ่งแล้วก็มีปืนด้วย
แล้วก็ยิงปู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 เลย
เอาปืนวิ่งมานะแล้วก็มาฟาด
อันนั้นมันพวกหน่วยทหารการเดียนในไรเดอร์บิลแล้วคุณมอส
เขาก็ประกอบร่างไงคือยกฐานขึ้นไปไง
ยกฐานขึ้นไปวีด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 
ยก
อุบาทมากคุณมอส น้ำลายเต็มไมค์หมดแล้วแล้วผมจะพูดไงเนี่ย
คือยกขึ้นไปไงและไอ้ส่วนนกเนี่ยมันประกอบเป็นเกาะไง
ครับผม ครับผม
แล้วทีราโนซอรัสเนี่ยมันเก็บหัวก่อน
ครับผม ครับผม
ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาหัวเนี่ยเอาไว้ที่เดิม
มันอะไรเนี่ยคุณมอสมันมั่วแล้วมันเก็บหัวไดโนเสาร์ก่อนแล้วมันจะหัวข้างหลัง
แล้วก็ดึงหัวข้างหลังเนี่ยกลายเป็นเขาควาย
ครับผมแล้วจะกลายเป็นหุ่นยนต์
คาราบาว
เทพไดโนเสาร์ฮะ
ครับผม
ไดจูจินนั่นเอง
ที่บอกเลยว่าเขาเนี่ยเท่มาก
ครับผม
มีดาบด้วยไหม
ใช่ฮะ
แล้วก็ดาบเนี่ยมาฟาดสัตว์ประหลาด
ใช่ฮะ
มันโหดจังวะ
มันก็โหดอย่างนี้ทุกขบวนการนะคุณมอสแต่ว่าขบวนการนี้มันดังไงจนทำให้เกิดเป็น Power Ranger ขึ้นมาเลยโดยงานหุ่นก็จะมีทั้งแต่งานญี่ปุ่นก็แล้วก็งานของอเมริกาด้วย
แล้วงานจีนด้วยมีงานไทยไหม
ครับผม งานไทยต้องแถวรัชดานะ <laughs> อย่าพูดเยอะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
<laughs> ก็เป็นกันบ้านของผมสำหรับหุ่นยนต์เซนไตโคตรเท่ที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไง
ก็คงจะชื่นชอบมาสำหรับหุ่นยนต์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ถ้าไม่ได้ขาดตกบกพร่องก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยอยากให้เราทำอีกก็คอมเมนต์ลงมานะฮะ
ครับ
ถ้าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบทำไมมึงถึงไม่ตอบเขาอะรอบสุดท้าย
เพราะตอนนี้ผมกำลังจะทำการเปิด pre-order เสื้อล็อตสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
คือรอบสุดท้ายนั้นเพราะผมไม่มีเวลาทำแล้ว
อนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะตัวละแสนด้วยถ้าใครอยากได้บล็อกก็สั่งบล็อกจากเราได้นะ
ครับผม
<laughs> ผมขายบล็อกฮะบล็อกละ 20,000
ถ้าเกิดใครสนใจฮะอยากจะดูของเล่นโทคุเนี่ยก็ไปได้ที่ร้าน Toy Forever เลย
ถูกแน่นอน
ถูกหลอกกันแน่นอนอีกแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
วันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายผม
บ๊ายบายครับผม
どん天の道を傘を忘れて歩く彼女は雨に怯えてるのって僕も。